ทดลองให้ดูเลย เต็มแล้วครับ สวัสดีครับบ้านทดลอง DIY ครับวันนี้จะมา ทดลองสูบ 20 บาททำเองนะครับบวกสว่านเนาะ ตอนคลิปเก่าผมยังไม่ทดลองใช้เนาะคือตอนนี้ ผมได้สว่านมาใหม่ละเพราะว่าสว่านอันเก่ามันพังเนาะก็เลยอยากจะมาลองทดลองว่าเขายืมไปสว่านนี้ก็เลยเพิ่งจะเอามาคืนเนาะก็เลยวันนี้จะมาทดลองกันกับลูกบอลเนาะ คือ อยากจะไปสูบยางรถแต่ว่า มันมืดละมันค่ำละตอนนี้ก็เลยมา สูบลูกบอลดีกว่าเนาะ มันก็สูบง่ายกว่ายางรถหน่อย มาดูกันว่ามันจะสูบได้จริงไหมเนาะ พอ20 บาทมันสูบได้จริงไหมแล้วใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการสูบเนาะ เดี๋ยวขอ เริ่มเลยเนาะกดเลยกดเลย จับเวลาเลยครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ผมใช้แค่เกียร์หนึ่งครับเนี่ย ลองดูตรงลูกบอล เนาะเริ่มละเริ่มมาละ ใช้แค่เกียร์หนึ่งนะ ผมไม่อยากจะใช้เกียร์เร็วกว่านี้เพราะว่ามันกวนพังอะเนาะเพราะว่าสูบมันก็มัน ตรงส่วนฐานตรงสูบมันก็จะขยับซ้ายขวานะเพราะว่ามันใช้ยางเนาะ มันใช้ในการขยับด้วย ก็จะหมุนดีโอเคเลย ก็อยู่ในระดับหนึ่งละโอเคผมจะเร่งหน่อยนะทีนี้ เร่งนะ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วมาเริ่มมาแล้ว เหมือนว่ามันเต็มช้าหน่อย ใกล้แล้วครับ ประมาณ1 นาทีแล้วเนี่ย มาแล้วเกือบแล้ว เนาะ20 บาทเนาะซื้อมาเนาะแล้วก็มาบวกกับสว่านหน่อยมันกลายเป็นอย่างนี้เลย ทดลองให้ดูเลย เต็มแล้วครับ นั่นไง โอเค ประมาณ1 นาทีเนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่แข็งมาก1 นาที ที่ทำไปรอบ ช่วงนี้เสริมให้หน่อยครับเสริมให้มันแข็งแรงหน่อยเพราะผมใช้ลวดเล็กไปหน่อย อันนี้ก็อยู่ด้านในก็เป็น เดี๋ยว ขอหมุนออกมาหน่อย มันก็จะเป็นดอกสว่านเนาะ ดอกสว่าน มันเป็นดอกไอ้ไขควงอะครับผม มาติดกับ อะไรล่ะยางในรถหมุนใส่เข้าไปเลยมันก็ง่ายดีแล้วก็ดัดเอาพวกนี้ดัดเอาแล้วก็ มาพันใส่เลยง่ายดี ตรงฐานมันก็ขยับซ้ายขวาได้เนาะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ยึดติดเพราะมันเป็นยางเนาะขยับซ้ายขวาได้ ฐานก็เป็นไม้แล้วก็ตอกตะปูเอาทั้งหมดเลยแล้วก็ใช้สว่าน ถ้าเกิดว่าเราใช้สว่าน แล้วก็ถอดออกแล้วก็ไปใช้ในงานได้เลยครับ เนาะถือว่าดี ดังนั้นก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ้านทดลอง DIY สวัสดีครับ